C'è qualche problema con la navigazione, però dalla parte prima classe al
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟกลางของเมืองฟิเรนเซ่นะคะ เรากำลังจะไปเวียนนา รถไฟตามแผนนะคะ จะออกสามทุ่มสี่สิบเก้าแต่ว่าตอนนี้รถไฟ late ค่ะ สี่สิบห้านาที
เย้ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนรถไฟเป็น Sleeping Night Train กันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างในห้องที่เราเหมานะคะ เป็นชั้น เป็นเตียงสามเตียงนะคะ มีชั้นบนสุดชั้นกลางแล้วก็ชั้นล่าง อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าล้างมือเนาะ แต่ไม่มีห้องน้ำนะคะ ห้องก็จะเล็กประมาณนี้เนาะ สำหรับนอนเฉยๆ นี่ก็เป็นบันไดสำหรับขึ้นไปคนอยู่ชั้นบนสุดนะคะ แล้วก็เก็บของได้ แต่คงไม่มีใครขึ้นไป <laughs> ขึ้นไม่ไหว อ่า อันนี้ก็จะเป็น complimentary นะคะ ที่เขามีให้ใส่ในถุงนะคะ ก็จะมีรองเท้านะคะ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดหน้าผ้าขนหนูนะคะ หนึ่งผืน แล้วก็จะมีน้ำดื่มหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็จะให้เป็นสแน็คนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เมนูอาหารเช้านะคะ ซึ่งราคาที่เราซื้อตั๋วห้องนี้นะคะ จะรวม เอ่อ อาหารเช้าแล้วต่อคนนะคะ พามาดูห้องที่ว่างนะคะ รถไฟนะคะ เป็นรถไฟเที่ยวดึก เจ้าหน้าที่ก็จะดึงเตียงนะคะ ชั้นล่างกับชั้นกลางลงมาให้เลยนะคะ แล้วก็ปูเตียงให้เรียบร้อยค่ะ มีหมอนหนุนฟูกที่นอน แล้วก็ผ้าห่มนวมให้เรียบร้อยเลยนะคะ ภายในตู้นอนก็จะมีที่ชาร์จแบตนะคะ บริการให้ด้วยอยู่ตรงตู้อ่างล้างมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินส่วนรวมนะคะ ซึ่งห้องแต่ละห้องเนี่ยก็จะอยู่ชิดเป็นด้านหนึ่งไปเลยนะคะ นี่ก็จะพาไปดูทางเดินไปห้องน้ำนะคะ แล้วก็อีก เอ่อ โบกี้หนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำ ก็จะมี เอ่อ พื้นที่สำหรับอาบน้ำนะคะ ก็จะมีกระจกอ่างล้างมือล้างหน้านะคะ แล้วก็มีชักโครกค่ะ ก็จะอยู่ในส่วนท้ายสุดของแต่ละโบกี้นะคะ นี่ก็จะด้านนอกนะคะ เป็นรถไฟจริงๆค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ ทุกห้องก็จะมีระบบล็อกจากภายในห้องนะคะ แล้วก็จะมีคีย์การ์ดนะคะ ทุกห้องนะคะเหมือนกัน
เย้รถไฟออกแล้วนะคะ น่าอันนี้มี complimentary ด้วยนะ เป็นไวน์ขาว
Eccoci.
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนอนนะคะ เราตัวเล็ก เอ๊ะที่รัก It's for baby. เช้าแล้ว ยังอยู่บนรถไฟอยู่นะ อีกมุมของรถไฟนะ จะเห็นวิวภูเขาสวยมาก
มาถึงอาหารเช้านะคะ บนรถไฟก็จะมีบริการอาหารเช้าแบบหลากหลายเลยค่ะ โดยเราต้องเลือกจากเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือชา ขนมปัง หรือว่าน้ำผลไม้ค่ะ
Eh,
การเดินทางโดยรถไฟแบบตู้นอนนะคะ แบบข้ามประเทศแบบนี้นะคะ นอกจากความสะดวกสบายและบริการที่ครบของรถไฟแบบตู้นอนแล้วนะคะ การเดินทางแบบนี้นะคะ ตื่นมาตอนเช้านะคะ เรายังได้ชื่นชมบรรยากาศสวยๆนะคะ วิวทิวทัศน์สองข้างทางที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ของเมืองในยุโรปอีกด้วยค่ะ
Cosa si kit มีเซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งได้ complimentary <laughs> เดี๋ยวค่อยเปิดดูว่ามีอะไรนะ
You and me just know how it feels when we're falling in love.